ปอ สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเด้อ วันนี้บ่าวเออ่ามากินปลาอยู่บ้าน อ่า ปทุมพรพี่น้องหลักสี่สิบเนาะ เมืองสระสมบูรณ์นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะถ้ามากินอยู่แคมป์คลองมานี่ เขาว่ามื้อนี้เขาว่า ไปปลาได้เติบเนาะเฮาก็เลยนัดกันมามีบ่าวสากลแล้วก็พวกเอื้อยพวก น้องในบ้านนั่นแหละพี่น้องนัดกันมาเนาะหลายคนเติบ ไปรุ่นกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะกระตูมเขาอยู่ผู้ สีเหลืองๆผู้ โอ้ เทน้ำแข็ง ปาดพี่น้องเลย บ่เคยมากอะไรมาเนาะ โอเค นี่ไกลเติบเลยพี่น้องไอ้เพื่อสิฮอด
สบายดีสบายดี
ทะเลละวันนี้ว่าเขาเอาฮะเพิ่นนอนยังมานี่ บ่
ดอนยังคุณได้ทำซ้ำแต่ว่าเขาคนเดียว
ไม่ โมเมนต์ว่านอนแดงนอนยังเขาเอาฮะ
โมเมนที่โดนแดง โอ้ยท่านมาฉันถือให้น้องถือ ไอ้กระเด็นตะโตบาด
ใกล้ๆแต่ว่ากระตูบนี่กะ
บ่ไกลดอกเฮาแนบแนบมันขึ้นไกล เดี๋ยวดูขนมนี่
ตอนนี้เขามาหอดแล้วทุกคน
ปูสาดเด้อปูสาดเด้อ
โอ้ ผู้ยางมาแต่ผู้
เองบ่ค่อยพูดบัดนี้จะเถื่อเด้อ
โอ้นี่เนาะเห็นแต่เขา ในเฟซว่า เขาลองนะลองมองนะไล่มอง นี่พี่น้องมองเขาแบบเขาไล่ ส่งป้านขึ้นเนาะเขาไล่เอา โอ้นี่ปลา นี่ โอ้หลายๆแต่ว่า
เล็บป่า
ป้าไผ่
ว่าบ่จักปลาข่อยนี่ข่อยสิดักเอา
แม่นบ่
เออ
นี่แหละทุกคน พออยากให้เบิ่งตอน ตอนมาเนาะหนทางโหดได้พี่น้องเลย โอ้โห เพื่อสิเขามาหอดหนทาง มีแต่ขี้ตมซ้ำนักกว่ามะนาวเอาเองอีกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันว่าทางเขามันเป็นจังได
สิโซ่ไอ้สิเจ้าสิมีกว่าเก่าอีกกว่าอยู่น้ำบ่อนเก่าอีกเอ้า อยากขอข้าว
เอ้า
ที่บ่อนในเรื่องจุดเดียว อากามี อากามีแต่บ่ใช่เดี๋ยวก่อน อืมเห็นเนาะไอ้ ป้าผมเข้า เอ๊ะมันเป็นหนักคน
ก็เว้าในที่แบบเออ นั่งไปหาปลา สิไปตัดเอาเออเนาะสั่งว่า
เห็ดบ่เป็นภาษาไทย ถ้ามาเป็นไทย
ท่านี่มันสิจุคุณใช่เนาะ
เอาเนาะว่าที่เป็นของเฮา
บ่เอื้อยท่านี่นะ มันสิคุณคุณ ท่านมันก็สิคุณคุณเนาะ
เองบอกว่าเอาท่าหัวท่าที่ท่า
บ่
เออเดี๋ยวเองว่าเองกันเนี่ยมาเนี่ยมา
ท่า
ว่า เองกันตาคือฟ้องตาเต้ เองมา เท่
เอาละพี่น้อง ตอนนี้เราก็ แกมาไกลเติมเนาะแกมาแต่พูน แล้วก็ ลงมาสูดมองนี้ก็แบบแก้กวดบ้านเฮาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ตัวนี้เอาหมองใส่เนาะแบบว่าปลามันขึ้นมาแต่เถิงเฮาก็แก่ลงรัดมันหั่นนะมาเอาขึ้นมาตำหมองเฮามาครับที่ถือโอ้มันโดดขาหมองเนาะ มันคือโดดปะ
โอ้ย
นักอยู่บ่
โอ้ย
นักก็นักก็กวดอยู่จังเนาะ
ลุกมาอยู่นะ แล้วที่เอสังกันที่มาอยู่
เออคอย โอ้
เขาก็เป็นเลยล่ะอีก
เออ
ภาคอยู่แล้วสังเกตเนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวได้แก้ข่าวได้แก้ข่าวได้เตียกันยากเขาไหนที่ไหนตี
เอาเลย คือไม่เห็น
บ่นะปลาสิออกนี่
เออเจ้าก็ทาอยู่นี่
มันเล่นไหม
เอามันโดดเข้ามันโดด
เห็นมันอยู่เลยนี่ นี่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  ผูมันโดดออก
มาเปิดมาเปิด
<laughs>
ลองเรียจอดด้วยแล้วนี่
ทางอากาศ คอยดึงเขาอ๋อ บ่าวสากลเป็นเพื่อนเนาะ
โอ้ย
สมกับจากไรเมีย เดี๋ยวถือเลขสิแตงให้ดอก ถือตื้อตื้อหนึ่งไหนจังได
นี่กูซื้อถือ
<laughs> โอ้ย
แต่ถ่ายเลยตอนมันเป็นสัตว์เลย
นี่ข้อของใจนี่ก็ด้อยอึกถึกอยู่
ดมจะได้สร้างใหม่นะ
ตรีก็ใส่เนาะ
หนัก
ไปเอาต้นกล่องเขามามันยังหนักคือกัน ถ้าตั้งกล่องเขามาเชียวมามันยังหนัก หาว่าตัวหน่อยเลย โอ้โดดเลย
พ่อไม้ใส่ตัวใหญ่กว่านี้
ทางแกะเขาละ เออ โอ้แม่น่าน้ำมือเนาะ
ป้าวะ
เออ
เริ่มเลยเริ่มไปแล้วนี่ เริ่มเห็นโตแล้วนี่
เดี๋ยวจะไปซื้อปลานิลมากิน หากมีเลยครับว่า เขาแก่จนจนในหาบขึ้นเนาะ มันได้ปลานิเนาะมันบอกออกไปกลางว่ะ
พอมามันขึ้นมาไข่ขึ้นมา
มันจะขี่ขั้วไอ้อยู่นี่ โอ้อยู่เถิงเขาหาพื้นเป็นหาบ
ย่างไปได้วะนี่ เห็นอยู่บ่ เออไปถ่ายอันดับ
ไม่ได้หมด
ถ่ายนี่เด้อตัว
เออ ยาวย่างไปพุ่นพี่น้อง นี่ย่างมาเขานี่ไอ้ก้นเอาปะ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ ปอ เนี่ยพี่น้อง ปอทุ โอ้โห
ตาตาเป็นมือกองหาที่เปลี่ยน
โอ้โห โอ้
โอ้ยไว้กันจังไว้ย่างอยู่นี่
แต่ว่ามันว่ามันตัวอยู่ ก็ย่างมากมีย่างมัน ก็ย่างก่อนเปลี่ยน
ยืนอยู่ไหนยืนอยู่ไหนมาหรอก โอ้เอาเอาเอาดีได้นี่ ก็นี่
ไอ้คนดึงออกนะ
โคตรไหน โคตรไหนมันกอกระซักเออยืนอยู่ไหน
โอ้
จับกระซักหันออก เออสีดึงมามันบีบ
ก็ไปเลยไปดิ
มันบีบเหมาะไง
กระหักกระหักนั่นนี่
ปอโถโอ้สัมพ่อเขาอยู่วัดมือไรเนาะ
อืมเออ
เป็นหวานเท่านี้เนาะ
มามากล่องเขา มาพี่น้องมาถ่ายสลับกันเนาะ
โอ้โถ
โคตรโม่บาน
เป็นเย็นยูทูบเบอร์นะเย็น
เออโอ้น้ำเสียนนี่ล่ะ
เกลือดังเนาะ
เขาได้เขากล้องเขาได้
เหยียบมองดิ
บ่ละบ่ได้เหยียบ
อ๋อเนี่ยมันเข่าโอ้แม่นแล้วมันนี่น่ะเนาะ มันเข่า
โอ้โห
ไปไปห้าไปแล้ว
ไอ้เขายืนซื้อนี่
เออเออยืนซื่อๆเนี่ย เออย่างมานี่ย่างมาถอยหาดนี่
เออเดี๋ยวตาเป็นแฟนนี่คือ
มา ไปเนาะ โตโตหรอ
โอ้โถ
มันโดด
มันโดดข้ามผู้
เนี่ยนี้นะ
ย่างมาย่างมาหาพี่ ย่างมาหาข่อยพี่
เออขอย่างหาจะ
เก็บเป็นอยู่
ย่างไม่บ่
เก็บเป็นอยู่บ่เหมาะฮะ
โอ้เราก็เก่งอีกเลย
เก็บเป็นเก็บมานับหันปลามันสีสวน
โอ้มันโดดออกมาผู้
ปลาหม้อสองมือหา
ถ่ายโทรศัพท์
อ๋อโถมันโดดผู้พี่น้อง
มาพี่มาหาพี่
โอ้ โหโหมันโดดออก โอ้
มามาพี่น้องมากินปลามา
โอ้ โอ้โถ
ปทุมพรนักสี่สิบ
โอ้ มันไหนมันโดดออก แม้ตัวมันหน่อยเนาะ
เออ
มันไปถึก
สองมันหาพอดีเลย
ปอโถโอ้เป็นบาทเท่าเด้ ปอโถ ม่วนเด้
คือโหลดคักเลย
ปัจจุบันเฮาเขาบ่ขึ้นเมื่อหอดเฮือนครับแนวนี้
โอ้
เออย่างมาย่างมา
พี่น้องเอ้ย ปลาบ่จัง ผู้ปลาสกุลหนักมากเลยเนี่ย
มันโดดไปเสี่ยว
เออมันบอกปลาหน่อย
ปลาโดดเออปลาน้อยมันโดดนะ
โอ้
ปลาสองมันหามันหลอด
โห
โอ้กูได้ไปอยู่เสี่ยวโอ้ไปเลย
ยังโอ้
โอ้
อลังการงานสร้างดี
เอาเองลงกองน้ำเนี่ย
เออยืนฮะเนี่ย
เอ้ยเองอยากทายวันนี้
เห็นว่าความแดน
เออ
ปอโถ
เห็นแต่ในเฟซบุ๊ก
เออ
เขาลง
ไปเนี่ยไปเนี่ย ไปก่อนไปก่อน
มาเห็นตัวจริงเลย
ถอยหลังถอยหลัง
ใส่เลยเฮ้ยกอกนี้ใส่เลยเฮ้ย
ขาวผุอยู่
ปลายังไม่ได้เนี่ย
เสือ
ปลาเสือ
ปลาเสี่ยวเนี่ย
สร้างเป็นอะไรไหมพี่น้องซ้อนกันเลยนะ
นี่ยังเบาๆนะ
โอ้
ม่วนน้ำได้เสี่ยวเว้ย
รอบนั้นประมาณสิบกิโล
มีได้อยู่หรอกเนาะ หาโล
มันโดดออก
เจ๊เต้ากับพี่เด็กเว้ย
โอ้ยอย่าเอ่ยชื่อที่ละเจ๊เต้าบ่มักแท้
ก็ปาก
ๆตัวใหญ่
จันทรัก
อืมก็ว่าเนี่ยน่ะแต่ว่า
ว่าที่เขาให้เขาเขาก่อน เขาปลาเนี่ย
สั้นเนาะ
เป็นแผ่นอยู่
สั้นลูกมันกระตุกว่ะเพื่อปวด
บ่เด้ก็ปวดแล้วเนาะ
มันเข่าเผาพี่น้องมีเผาเลยมันคือมองบานเขาเนาะ
เอาเสี่ยว เป็นแบบนี้หั่นเนาะ
นี่
ม่วนได้เสี่ยว น้ำปลา
ปลา ก็เดียวถึงกับสิบนาทีสามนาทีแก่ลงมา
โอ้เป็นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ่กินฮอดเข่าสำนั้นนี่อยู่พี่เลย
ม่วนน้ำปลานี่
ฟูฟูฟูมันแล่นออกดิ
เห็นแต่ในโทรทัศน์
เป็นในคลิปเฟซบุ๊กเนาะ
เห็นแต่ในเฟซบุ๊กเห็นตัว
อันก็ย้อนมามันสิได้ได้คนที่เจ้าขึ้นนี่เนาะเสี่ยวเนาะ
มันบ่ถือกันนี่พี่น้องนะว่ามัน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 บ่ถือเลย
เสี่ยว แน่นานนี่เสี่ยว ถ่ายรูป
เฮ็ดจังได๋ดิปดที่นี่บ่
โคตรนี้บ่
โพสหุ่นนะเฮ้ย
โคตรนี้โคตรนี้เลย
เอายังใส่บุมีเนี่ยใส่
ขาวถือ
ผมกับม่วนพี่น้องเฮ้ยหมดกว่าสิบนาที
มีขั้นคอยลงหันจะจะย่างลัดไปด้วย เขาตัว
โอ้ยผมมองน้องหน่อย
เออมา
อุ้ยได้มาเก็บ
มาโพสอยู่นี่แหละเอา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 กระซ่า
เอาแนวว่าโพสอยู่นี่มันยังไงก็ได้
โอ้เขาไหล นี่นี่แม่นได้นี่
นี่ไม่ก็เราลอง
ที่เขาเขา เก็บที่เขา
โอ้มันเรื่องนี้เขาบ่จำหน่อยเนาะ
จะพึ่งมองน้ำมันดู
เฮ็ดจังได๋เนี่ยนี่
อยู่นี่เอาเรายังมาใส่กระสอบ
นี่กระต่าย
แม่ยืมกระต้านี่แม่
ข้าปลา
กระต้าไว้นี่
เออไปเบิ่ง
ได้จักโลแล้วอ่ะจะเข้ามา
ปลา
สามกิโล
วาง
นี่มันเป็นร่องหน่อย
เออว่ามันโดดออกยากนี่ ไผได้ก็ได้เนาะ
ไปได้ก็ได้
ไผได้ก็ได้
ไปได้ก็ได้ซุปเปอร์แต่ง
รถที่นี่ก่อนนะจัง
ม่วน นอนบ้านเราก็เป็นอะไร มันตึงให้มันมันตึง
มาปลดปลามาปลดปลา มาปลดปลามาปลดปลา บ่บ่เขาบ่ได้มาพี่ได้เขาสิลงต่อเด้อ
โอ้
ไหนได้
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ
ใส่เดี๋ยวให้ปลดเนี่ยได้เดี๋ยวให้เห็นมีหมองฝนนะ
กินว่าบัด
ตัวไหน
สร้างแล้ว
ก้อยนี่บ่
ตอนนี้เขากำลังเก็บพี่น้องเลย
บ่ได้ยากเลย เฮ้ยเย็นให้น้ำตัวนี้ตัวนั้นคือห่อน ตัวห่อนคือห่อน
ซอยปลาซอย
อืม
โอ้รอบหนึ่งเลยนี่
เอาเพชรเลี้ยงของปลาเค็ม
นี่ก็รอบหนึ่งนี่ โอ้ต้องเป็นแผ่นอยู่
อ๋อไม่หายาฮะ
ไปแจ็ครอบแล้วนี่ ตามนะ
ไล่พดเหมือนกันนะว่ายัง
โอ้
ไล่พดปลดปลา เบื้องหน้าเบื้องหลังคนปลดปลา
ตาออกกระตาออกกระตาจุ่มน้ำไว้
คนปลดปลาบ่ให้เห็นหน้าซ้ำว่าเฮ็ดดูข่อยแม่เลย ยังไง บาดนี้บ่ห่วงหน้าแล้วว่าเจียว
ห่วงบ่ได้
มันมาหอยคันนี่นะไอ้ปลานี่ข่อยนี่เฮ้ยนี่
ปลาเสียว
นี่บ่ปลดตัวนี้แหละไว้ไว้แล้วมาปลดตัวนี้ยังอันยะอยู่ฮะบ่ได้เอาเลยกระดุกตุ๊กมีบ่ได้มันงามเนาะเอามา
เขาเก็บไว้เขาขาย
ฮันเดี๋ยวอุ้ยไปที่เฮ้ยอุ้ย
ว่าเขามาหาถือเนี่ยเนี่ย
บี้บี้ไปกระตุกมาลูก
ไม่ได้กระต่าย
นี่ด้วยการของเกียม เขาปวดเจ๊เลย
ลองเดียว
ดึงห้องอะไรอยู่บ่
เอานี้
อันนี้ลูกปลาเด้
ปลาเป็นแบบคือเสือเนี่ย
ปลาเสือลูกปลาเสือ ปลาเสือ นี่พี่จะช่วยจะเล่นตกหนังตกง่าย
โอ้ออกไปน้ำกระมี่
นะเบิ่งให้แน่นะ เฮ็ดห้องบ่ขาดได้เลยยังไงห้องไหนบ่นี่เฮ้ย ได้มองแท่งแต่ได้แท่งกับซ้ำกับเมียเนาะผมได้บ่เสีย
ปลาจ้าบ่ปลาหลามตัวปลาไปจ้ามันสิดึงหมดได้
ห่วงซ้ำกับเมียเนาะไอ้บ่ได้ห่วงหมอหมอบ่ เอาเฮ้ยเมียใหญ่ยังบ่ห่วงเมีย
เออ ปลาเสือบ่
มันตายเลย
ไม่ตายได้
ตายสิฆ่าได้บ่
บ่ได้เขาเอาไปเป็น
ปลานี่มันมีมันโคตร
ตายเขาจะเป็นจะได้
ปลาปลาปลาครับ
มีแซ่บได้ปลา ปลาช่วย
เมื่อกับสิไปหาเฮ็ดเสียน้องบ่โคตรไป
พี่น้องตอนนี้เฮาไปแก่มาบางอย่างเนี่ยเฮามาปิ้งเนาะ มาเบิ่ง
ที่แม่กับว่าน้องไหนขอบ่ได้
เบิ่งผู้สาวปิ้ง
ปิ่งปลาเด้อปิ่งปลาเด้อมากินปิ่งปลาเมือง
ปทุมพร
ปทุมพร
เป็นปีเป็นก้อย
ตึงปิ่งตึงก้อยปลาก้อยก้อย
ก้อยก้อย
จะบอกเป็นตัวดีนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งของก่อนพี่น้อง ปลาทุก เพราะว่าพวกเขาเฮ็ดนี่เขาอยู่นี่เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิดแล้วเขาก็ลงใหม่ อยู่นี่เบิดมื้อเบิดคืนคือสิได้ได้ กินข้าวข้านี้เลย โอ้ ได้ดีป่ะ โอ้เขาแก่แบบนี้ บาทละสองสามโลบาทละห้าโลยังไงมึงเนี่ยโอ้โธ่ เดี๋ยวไปเบิ่งของบ่าวสกลแก่คือไปบางอย่างนี่พี่น้องเพราะว่าคนแก่ลงไปบางอย่างนี่เนาะเขาก็บ่ อีหยังอันนี้ เขาก็เขาก็ป้าเป็นไทยเนี่ยมาถ่ายทำเบิ่งซุ่มนี่ เขาก็แก่ลงแต่หมองเก่านี่เนาะ แก่ลงมองไง แบบว่ายืนซ้อนกันนะผู้หนึ่งลงฮอดสุดแต่ก็ผู้ใหม่ต่อ มันก็ยังถืออยู่นะขนาด ว่าแก่ลงเลย บ่คือบ้านเขาเนาะบ้านแฮจะสิตายจน จนไข่จนเอาได้ไปกับของซ้ำของหนึ่งเขายังดีใจ อันนี้แก่วัดหาหกโลก็ทุก ก็บ่ได้แพงนะพี่น้องเขาขายอยู่โลหนึ่งประมาณ เออประมาณสาวสาวกว่าพันเนาะประมาณ เท่าไหร่สิบสิบปลายบาทนี่แหละคำตกก็เป็นเงินไทยกัน ปาทุ โหพี่น้อง ปาทุ เดี๋ยวเขาว้าพูดแห่งรัฐพี่น้องเลยเดี๋ยวยางไปเบิ่ง ปา คืออะไรได้แท้ ปาทุ
เมื่อไปแล้วตัวนี้เพิ่นเอาเมื่อไป
ปา เบิ่งไงพี่น้อง เอ้ยโอ้
เออบาทเดียววะนี่
อืม
โตกับตัวใหญ่ใหญ่
เรื่องอะไรมองไหนเนี่ยผมจะเห็นนก
ปลาน้ำมันมาเลย
พูดปลา ไปหาว่าราชที่
บ่ได้ว่าหาโลนี่ประมาณนี้แล้วเนาะ
สิ
สิบกว่า
ที่ป้ายนะ เออว่าราชที่น้ำมันก็จะ ไปครั้งไปเสือนที่
แต่สะอ่อนเฮ้ย
ต้องไปซื้อพูดมาเนาะซื้อเนี่ยมันปลายโลด โอ้ยหมดตุ้มจังเอา หมดตุ้มหมดตุ้มจะคือขนาดด้วย หน่อยนี่
มันคำๆเนาะมันถึงเนาะ
เออ
โอ้มีแต่ปลานี่เนาะ
จัดเนาะ
จัดเนาะ
สิเมื่อตอนนั้นที่
เดี๋ยวแกว่า
มันโมเมนต์โมเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวแกว่า โอ้ยพวกนี้เมื่อปลาบด นี่ก็เสียวสีกับ เสียวปัด โอ้คันจะเผาไปยัง
โอ้โปรตีนน้องนี่ด้วยบ่ น่ะเก็บเอา
โอ้มันอยู่บนจุด อาสีมาขึ้นไปห่างมาตัว ของควงเห็นเลือดตลอดแล้ว กูพิษกูเรียกว่าหนูมันคือ
โอ้ พอดีปั๊บ
พอดี
มันมันมันน้ำกายังไง
ถึงมาพอดีปรับโหลได้
นั่งนี่ก็บ่กินดอก
พอพอดีนัวครับเขาแห้งนัวคนนี้
ลุงไผ่อันนั้น ลุงไผ่อันนั้น เมืองเมืองคงมันน่าแพงใหญ่บ้านนั้น
กว้างเขายังใหญ่เลย
เดี๋ยวก็แบ่งเอา สมนี่ขาย
เออ
ผมหูเด้
ได้เดี๋ยว
ได้ได้มันจะไปลาไปไปเนาะ
อันนั้นเออโอเคได้แล้ว
กินปลาเนี่ยปลาปีกเนี่ย
เบิ่งสิซูมให้น้อยหนึง
บ้าบ้าบ้าสั้นน่ะ
โอ้หอนหูบาดบาดเว้ย
เขาเลยเขาเลย
จับปีก
บ่มีเขาหรอกกินปลาเด้อกินปลาเด้อ
จับปีกปลามากินแล้ว
อืมเยอะเลยพวกนั้น
ไก่ๆแน่ เด้อสดๆใหม่ๆ
จะหน่อยตำรวจจับได้นี่ตำรวจบ่เอิ้นตำรวจที่เขานี่ตำรวจก็ตำรวจเถื่อน
พระเกินกับตำรวจคือกันนะ
ใช่ เออพี่ตำรวจเนาะตำรวจเจอตำรวจตำรวจจับตำรวจเอ้า
ผู้พระเกินกับตำรวจนะ